ก็พามาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ หนีอากาศร้อนมาจากตัวเมือง นะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะครับ อืม เขาเขียวนะครับนี่ก็คือบริเวณรอบๆของ เขาเขียวนะครับ ก็อะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยมาเดินดู
ลิงลิงลิง
ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าลิงมาจากไหนเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็
โดนดูลูกลิงมันเกาะอยู่ แต่หนูกลัวเลยนะหนู
ไปดูกรงนกใหญ่นะครับ ซึ่งก็สมัยเด็กๆนะครับก็เข้ามาเที่ยวประจำ นะครับเขาเขียวนะครับอยู่ชลบุรีไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็นับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับก็เปลี่ยนแปลงไปครับ ปัจจุบันนี้บัตร บัตรเข้าเขาเขียว อยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะครับผู้ใหญ่เจ็ดสิบ นะครับดูนกข้างในนะครับสมัยก่อนนี่เขาเขียวเนี่ย บัตรผ่านประตูยังถูกเลยนะครับสิบบาทนะครับมาเที่ยวตอนเด็กๆตอนเป็นนักเรียน นะครับก็ นะครับเขาว่ากันว่านะครับ ไม่มีความแข็งใดๆสยบสายน้ำได้นะครับ นี่แหละครับไม่มีความแข็งใดๆสยบสายน้ำได้ นะครับหินลูกนี้หนักมากนะครับดูดิครับ โดนพลังของน้ำนะครับก็เป็นฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ยของจีนนะครับ คืออุปสรรคทั้งหลายนั้นนะครับ เอาความอ่อนโยนเอาความนุ่มนวล นะครับสยบความแข็งแกร่ง นะครับ นะครับนี่ก็เป็นทางเข้ากรงนกใหญ่นะครับ ของเขาเขียวนะครับ ครับขับรถออกมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็ถึงละ นะครับ ห่างจากตัวเมืองไม่กี่กิโลนะครับยี่สิบโลได้ นะครับไม่เกินยี่สิบโลเขาเขียวก็ตัวเมืองนะครับ
ร้อยซี่ร้อยมน หางแฉกหางเขียวมหากะรวย
นะครับนี่ก็เสียงธรรมชาตินะครับภายใน กรงนกใหญ่เขาเขียวนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ อากาศนี่เย็นสบายเลย นะครับต้องมีเวลา นะครับจะได้มาศึกษาธรรมชาติแท้ๆนะครับ
สวัสดีจ้า พ่อจ๋า
เขาฝึกมาอย่างเดียวทองจ๋าทองจ๋า เสียง
พ่อจ๋า
ไปเที่ยว
ไป
ไปเที่ยว
ท้อง
เขาฝึกมาแค่นั้นลูก
นี่ไง
ทองจ๋า
ท้องจ๋า
ทอง
ทองจ๋า
ทองจ๋า
การ์ตูน
เฮ้ย
การ์ตูน
ทอง
การ์ตูน homelandchonburi .com
เฮ้ย
โฮมแลนด์ ทองจ๋า
ทองจ๋า ทอง ทองจ๋า
ทองจ๋า
นกยุงลำแพนเพราะอะไร มีขี้เกียจ
ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกเขาเขียวนะครับเขาเขียว ก็เป็นน้ำตกจำลอง นะครับเพิ่งทำขึ้นมาไม่กี่ปีนี่เองครับประมาณสัก น่าจะสี่ห้าปีเนี่ยอยู่ในเกณฑ์นี้ครับ นะครับเป็นน้ำตกจำลองนะครับเส้นทางนี้ก็จะไปที่ หุบเสือป่า นะครับก็จะไปเส้นทางนี้นะครับ นี่พื้นนี่ควันขึ้นเลยนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับอากาศมันร้อนพื้นอุณหภูมิโลกมัน ข้างในมันร้อน เจอความเย็นเข้าไปควันก็เลยขึ้นนะครับ นะครับเรากำลังจะไปหุบเสือป่านะครับ นี่ครับหุบเสือป่า ต้องเลี้ยวขวาลงไป มาหลายรอบแล้วครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปหาอะไรเท่าไหร่ มันก็หุบเสือนะครับเขาก็สร้างใหญ่โตนะครับสิบปีที่แล้วมาตรงนี้ยังใหม่อยู่เลย นี่สิบปีผ่านไป นะครับเก่าแล้ว นะครับเราก็มา วนเล่นนะครับข้างในก็มีเสือ
หนูขับได้แล้วด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตบ อย่าครับ
เราก็จะไปกันต่อนะครับโอ้โหวันนี้ฝนตกนะครับแหม นะครับอยู่เมืองชลมาอยู่ในตัวเมืองหลายเดือนเลยนะครับฝนไม่ตกนะครับเพิ่งมาสัมผัสที่เขาเขียวนี่เอง นะครับห่างจากบ้านแค่ ยี่สิบกว่าโล ยี่สิบ ยี่สิบประมาณยี่สิบกว่าโลเอง
ก็ไปกลับยี่สิบสองรอบ
อืม นะครับก็อันนี้ก็เข้าไปในอ่าวสูงฝูงละมั่ง ใช่ไหมฝูงละมั่งละนะครับนี่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ เด็กๆที่มาเที่ยวประจำนะครับปล่อยนะครับแต่อิสระนะครับ ไม่ได้อยู่ในกรงนะครับเราก็ให้อาหารให้อะไรได้เลย นะครับตรงนี้ก็ฝูงละมั่งนะครับเขาปล่อยอิสระเลยนะครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับของ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ที่เห็นแต่ไก่นะครับก็ฮิปโปโปเตมัสนะครับ นะครับ ก็ นะครับบรรยากาศก็เย็นสบาย นะฮิปโปก็อยู่ตรงนู้นนะฮะอ้าปากอยู่นู่น มาสวนสัตว์ก็ต้องเห็นสัตว์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับน่าจะเป็นหมีขอนะครับ จะจะใช้หางเกี่ยว นะครับหมีขอนะครับ บิงตุลง นะครับ นะครับตรงนี้ก็ยีราฟนะครับเป็นดงของยีราฟ นะครับ มองไปนกกระจอกเทศนะครับ นกกระจอกเทศมีม้าลายอยู่ไกลๆนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ สัตว์ไม่ดุร้ายมันก็อยู่ด้วยกันเทศนะครับ
นะครับฝูงนกกระจอก
อันนี้ก็ยีราฟนะครับ นะครับก็คือตัวเมียแคทนะครับเมียแคทนะครับ กำลังกินอาหารอยู่นะครับ คือลูกสิงโตนะครับเป็นดง เป็นลูกสิงโตที่ เลี้ยงให้เชื่องนะครับ ตรงนี้ก็ลิเมอร์นะครับตัวลิเมอร์หางแหวน นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูนะครับเป็นยังไงฮะ นะอยู่เกาะมาดากัสการ์เลยนะครับ ลิเมอร์หางหางแหวนนะครับเป็นสายพันธุ์ มาจากนู่นเลยโอ้โหสวยครับตรงนี้ครับ นี่ฮะของแท้เลยนะครับกำลังไต่ บันไดลิงอยู่ นะครับ เป็นลิเมอร์หางแหวน นะครับ นะครับการมาเที่ยวเขาเขียวต้องต้องทั้งวัน นะครับจะได้เที่ยวได้ทั่วนะครับ ต้องเที่ยวทั้งวัน นะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ป่านะครับ นะครับตรงนี้ก็ นกกระจอกเทศนะครับเป็นดงของนกกระจอกเทศนะครับนี่นะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ เป็นปีๆตอนนี้อะไรมันก็ เขาก็ทำได้ดีนะครับเขาก็ทำได้ดี แล้วตรงนู้นก็มีแรดด้วยของขุนเขานะครับโอ้โห
นี่กับความสวยงาม
นะครับนกกระแตแต้แวดก็ร้องนะครับธรรมชาติเลยนะครับ เขาเขียว นะครับบรรยากาศสบายๆนะครับ นะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็เป็นนกนะฮะนกกระยางนะครับ ของแท้เลยนะครับเขายืนนิ่งเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศของเขาเขียวนะครับ ในช่วงบ่ายๆของวันศุกร์ วันศุกร์ที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ นะครับ homelandchonburi ดอทคอม ก็พามา สูดอากาศนะครับหาที่ อากาศดีๆนะครับในเมืองชลมีอากาศดีๆให้หายใจเยอะนะครับ อยู่บ้านก็ร้อนนะครับชั่วโมงนี้มันร้อนมากนะครับ มาวันนี้นะครับที่เขาเขียวก็ฝนตก นะครับสวยครับ ร่มรื่นนะฮะ นะครับเสียงนกกระแตแต้แวดก็ร้อง นะครับได้ได้บรรยากาศของขุนเขาด้วยนะครับ สวยครับ ฝนฟ้าก็ร้องนะครับ เห็นอยู่ก็คือสมเสร็จนะครับตัวสมเสร็จนะครับ ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรานี่เองนะครับ เต่าอยู่กับจระเข้เฉยเลยนะครับนั่นนะฮะนั่นก็ลูกจระเข้นะครับ นะ ไปวิจารณ์มันมากนะ นะครับที่เห็นนี่นะครับคือลิงกระรอกนะครับ วิ่งไปไหนแล้วน่ะ นะครับ นะครับลิงกระรอกนะครับ ครับก็นกฟลามิงโก้นะครับบริเวณสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นะครับที่เห็นอยู่นะครับ สัญลักษณ์นะครับปากทางเข้าพอดี